สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Realistic Car Driving อีกแล้วครับ นี่ โอ้ ซึ่งที่ผมมาเล่นในวันนี้เพราะว่าผมจะมารีวิวรถที่เร็วที่สุดในเกมก็คือรถคันนี้นะ ซึ่งเขาอัปเกรดใหม่นะ เป็น remodel นะ ก็คือทำให้โมเดลรถอะสมจริงขึ้นนะ อ่า แล้วเข้ากันเลยนะครับ เข้าเซิร์ฟที่เยอะที่สุดนะ เสียงฉันอาจจะแปลกหน่อยนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกหน่อย เมื่อวานเนี่ยคือแบบติดไข้หวัดกันทั้งห้องเลยนะ โอ้โห เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยนะ ก็ต้องระวังตัวนะครับ นี่ราคาเพิ่มขึ้น อุ้ย สี่ล้านเลยเหรอ ปกติมันสามล้านเก้าแสนนี่ เออ นี่ราคาขึ้นนะเนี่ย หรือเปล่า เออ เฮ้ย อัพความเร็วสูงสุดด้วย โอ้ขายสำหรับ อุ้ย อันนี้คือลดราคาใช่ไหมเนี่ย น่าจะขายแบบลดราคานะ เพราะว่ามันบอกว่า Black Friday ลดราคาใหญ่ อ่า ไปรถกันเลย รถนี้มันนานแล้วนะ แต่น่าจะเนี่ย ลดราคา แล้วก็ทำโมเดลใหม่ด้วย นี่ไง Black Friday ที่บอก สองพันยี่สิบห้า โอ้ย อุ้ย เดี๋ยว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 ก่อน โอ้ย โอ้โห remodel Oh my god man ไป ไม่เป็นการเสียเวลาเข้ารถกันแล้วครับ โอ้ย ว้าว โห เบรกมือก็ยังเอาไม่อยู่นะ เฮ้ย ไอ้นี่มันมีรถเหมือนกันเลยว่ะ โย่ ฉันแค่มาลองรถ เอ้ย ข้อความตรงนี้ก็หายไปแล้วนะ แล้วก็ นี่ ปรับดีไซน์ใหม่นะ แล้วก็หน้าปัดก็อัปเดตด้วยนะ ดูดิ สวยมาก โอ้ เป็นที่นั่งที่เท่เหลือเกินนะ ซึ่งรถตัวนี้มันก็ผมก็ตกแต่งไว้อยู่แล้วนะ แต่น่าจะอัปเดตแบบอัปเดตเล็กๆน้อยๆ แต่ลายผมยังอยู่นะ การตกแต่งสีส้มของเราเนี่ย อืม เกมนี้ดีอยู่ อ่า เป็นเกมขับรถที่ผมชอบมาก ไป let's go วันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้แบบละเอียดถึงๆเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย ผมใช้บ่อยมาก ใช้บ่อยรู้จุดเลย ไม่เหมือนแบบคลิปอื่นนะที่รีวิวแบบว่า แบบไม่ละแบบละเอียดมั้ง หรือแบบไม่ละเอียด เออ ผมที่ผมใส่ข้อความแบบนั้นก็คือแบบ พูดตรงๆไง ตรงไปตรงมานะ ไป let's go เฮ้ย ไอ้นั่นมันเบรกเบรกช้าเกินนะพี่ เฮ้ย มันจะตามมันอ่ะ เฮ้ย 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 แชทตามมาแล้วเขาพิมพ์อะไร แล้วเขาก็ออกไปแล้ว ไม่ใช่คนนั้นตามมา เฮ้ย เราต้องปิดบอทด้วยนะ เฮ้ย อ่ะ ไม่มีอ่ะ โอเค เราจะเริ่มจากโหมดความสะดวกสบายก่อนนะครับ ถ้าใครแบบอยู่ทางหลวงอย่างนี้เราจะเน้นควบคุมนะ แนะนำโหมดสะดวกสบายเลย มันควบคุมง่ายนะ เฮ้ย เกมเขาอัปเกรด อัปเดตการควบคุมหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่ามันควบคุมง่ายแล้วก็เกาะถนนขึ้น แต่ก็แน่นอนแหละ ผมใช้ยาง ยาง ยางเกาะถนนนะ ยางนี่มันเกาะถนน ไป let's go เราจะไปทางหลวงใหญ่ๆนะ ไป เราจะไปไฮเวย์กัน ไม่เป็นการเสียเวลาครับ สคิปเลยครับโอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวไปทางหลวงแล้วนะ โอ้ ผมว่าผมไม่ ผมสคิปแบบคูณหนึ่งไม่ก็คูณ คูณหนึ่งจุดห้าดีกว่า มันเร็วมากเลย คูณสองนี่มันอาจจะว้าร์ปมาเลยนะ คือแบบรถมันเร็วจริงๆนะทุกคน แล้วอัปเดตใหม่รู้สึกว่ามันจะสมจริงขึ้นนะนะ จะมีเสียงลมนะครับทุกคน อ่า ผมตอนนี้ผมใช้โปรแกรมอัด โอ บี เอส นะ ซึ่งผมตั้งค่าไม่ค่อยเก่งนะ ก็เลยแบบเสียงไมค์กับเสียงเกมอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ครับ แล้วเวลาอัดนี้ผมรู้สึกว่ามันแหลกๆนะ ก็ปกตินั่นแหละ เวลาเราอัดคลิปมันก็จะแหลกนะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ก็ลดความแหลกไปได้เยอะอยู่ ไป ปลดโหมดกีฬาครับทุกคน อ่ะ เริ่มจากมุมมองภายในครับ เว้ย โอ้ สมจริงสุดๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหม แนะนำเล่นในคอมนะ ถ้าเล่นเกมเนี่ย เล่นในโทรศัพท์นี่ถือว่าเป็นการมรณภาพโทรศัพท์เลยนะครับ เอ้ย วิ มีมุมมองใหม่ด้วย เจ๋งสุดๆไปเลย ไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห ตกแต่งแบบน่ากลัวมากเลยครับทุกคน น่าเกรงขามนะ โอ้ย แล้วก็ตูดแบบตูดไอพ่นเลยนะ โอ้โห ดูไปดูมาเหมือนรถแบทแมนนั่นแหละ <laughs> Let's go เนี่ยเบรกมือยังเอาไม่อยู่เลยเนี่ยครับ ต้องแบบเอาแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นการเอาอยู่มากเลย one two โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้อะไรครับ เห็นไหมทุกคน ไฟขึ้นเลยไป one two three ไป เป็นไงครับ เมื่อกี้เงียบๆนี่คือให้ฟังแบบฟังเสียงแล้วก็ให้คนดูแบบดูสมรรถภาพนะ ว่ามัน เร็วแรงแบบสักแค่ไหนนะ สุดยอดจริงๆครับรถคันนี้ ขอเช็คก่อนกราฟิกผมปรับสุดเออปรับสุดละ เป็นรถที่แบบ เร็วขึ้นนะครับ top speed นี้แบบ เยอะมากเลยครับ หลังจากที่คุณเคยเห็นนะ ห้าร้อยแปดสิบเลยนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนเร็วมากเลยนะ แล้วก็แบบนี่ การตกแต่งนี้แนะนำให้ใช้คาร์บอนนะ มันจะดูแบบแข็งแกร่งขึ้นเลยนะ โอ้ย <laughs> อัตราเร่งนี่หลายแรงม้านะครับทุกคน ต้องไปดูหลักการหลายแรงม้านะ แต่ข้อมูลนี้ผมก็ไม่ทราบกันว่ากี่แรงม้านะ แต่อยากที่ดูแล้วนะ น่าจะเป็นแบบ หนึ่งพันบวกนะ หนึ่งพัน เอช พี บวกแล้วนะ เอช พี นะ หนึ่งพันบวกแล้วนะ น่าจะสองสามพันนั่นแหละ เร็วขนาดนั้น แต่เรื่องการควบคุมนี้ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้ผมพูดแบบไม่ใช่ ไม่ค่อยชัดเลยนะ ก็แบบไข้หวัดใหญ่เนาะ เออ แต่ผมยังไม่ได้เป็นนะ หมายถึงแบบมีแนวโน้มที่ติดเฉยๆนะ อุ้ย แล้วรถคันนี้นะ ก็คือไฟเลี้ยวผมลืมบอกว่าจะเป็นประมาณนี้นะ มีไฟออกข้างๆด้วยนะ เท่เหลือเกิน อยากดูดิ เบรกยังไม่ เบรกยังเอาไม่อยู่นะ แล้วก็เนี่ย รถคันนี้นะ ผมก็ชอบอีกอย่างนึงก็คือนะ อัตราเร่งอ่ะ มันสูงมากเลยนะ ปกติถ้ารถ top speed เร็วๆใช่ไหม อย่างปกติอ่ะ อัตราเร่งจะ จะสูงกว่ารถทั่วไปใช่ไหม แต่เวลาเอามาแข่งกับรถที่มันเน้นอัตราเร่งอ่ะ มันจะแพ้ตลอดเลยนะ แต่รถคันนี้อัตราเร่งสูงมากๆเลยนะ ถ้าเอามาแข่งกับรถอัตราเร่งนี่คือแบบเร็วมากๆเลย เพราะว่าผมเคยแข่งมาแล้วนะ แต่รอบนั้นยังไม่ได้อัดคลิปไง เร็วจริงๆนะ การตกแต่งรถนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าทุกคนดูเอาเลย นี่ รถคันนี้เลี้ยวยากมาก อย่างที่ผมบอกไปนะ ลุ้นดวงเอานะ มันเลี้ยวยากจริงๆนะครับทุกคน มันเน้น มันเน้นเร็วนะครับทุกคน ถ้าใครจะมาแข่ง เน้นแข่งแบบทางไกลๆมากกว่าแบบนี้นะ แล้วเสียงเนี่ยก็คือแบบ โหใช้ได้เลยนะ เป็นเสียงที่แบบ ดีจริงๆนะทุกคน มีโหมดหลายโหมดด้วยนะ นี่ มันปรับได้ทุกโหมดนั่นแหละ เออ มา แล้วเราก็จะมาลองขับวนกันอีกรอบนึงนะ จะไม่พูดอะไรนะ ให้ทุกคนดูกันอีกรอบนะว่ามันเร็วจริงๆนะ แล้วก็จะเป็นการจบคลิปเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ